อ้าวพี่ต้นนะผมคันนี้สอมากจัน น้อย โอเค มาละ มาแบบนิ่มๆนะพี่ต้น พี่ต้น พี่ต้นเทเสร็จแล้วผมไม่ได้เข้าไปแล้วนะรอบนี้ขี้เกียจเดินแล้วเดี๋ยวผมเข้าบ้านแล้ว เนี่ยฝนลงเม็ดปล่อยๆมาแล้วนี่ผมรู้สึกเลยตอนนี้ ไม่มีใครมาแล้วเหรอเนี่ยทำไมมาพี่ต้นคันเดียวเลยอะหรือว่าอย่าบอกนะว่าตกที่บ่อดินตกแล้วเหรอ ไม่แน่ใจ จะเป็นยังไงบ้างเนาะที่บ่อดินผมว่าตกแล้วแหละดูท่าแล้วฝั่งนู้นมืดแล้วไอตอนขามากับพี่โต้งอ่ะ โอ้ย <laughs> วิ่งอย่างนี้เลยพี่ต้นโอ้ <laughs> นี่ดู นี่ดู คันสุดท้ายแล้วใช่ไหมนี่ เอ๊ะ ไม่แน่ใจนะ คันสุดท้ายแล้วใช่ไหมนี่ แล้วคันอื่นไม่มาแล้วเหรอ ไป ดูท่าไม่น่าจะมาแล้วมั้งดูท่าแล้ว มาแล้วพี่บัสพี่บัสนะผม เอ๊ะไม่ตกหรอขามา ลงเม็ดแล้วนะพี่บัสลงเม็ดแล้วนะพี่บัสลงเม็ดแล้วนะ ลงเม็ดแล้วลูกพี่ เดี๋ยวปิดท้ายคันพี่บัสคันสุดท้ายดีกว่าครับถ้าอย่างนั้น มันลงเม็ดมาแล้วอ่ะทุกคนมันไม่เต็มใจแล้วอ่ะ ไอ้ฝนนี่มันน้องบรรยากาศธรรมชาติไม่ให้เต็มใจละตอนเนี้ย ส่งให้พี่เฟรมก่อน ลงเม็ดมาแล้วฝนไม่เต็มใจแล้ว อ่ะเดี๋ยวปิดท้ายพี่บัสก็ได้ผมคันนี้ เอียงเลย ระวังจมนะนี่ รอบก่อนจมแล้วนะพี่บัสนี่ ฟิล์มมันเริ่มซีดแล้วของพี่บัสอ่ะ มันจะต้องติดใหม่แล้วอะ มันจะเริ่มเห็นหน้าพี่บัสแล้ว นี่ ตอนนี้เห็นหน้าพี่บัสชัดเลย ได้แล้วพี่ ไป มืดแล้ว เฮ้ย ไม่ตกเหรอ ขาเบา ไอ้บ่อดินไม่ตกเลยเหรอ เดี๋ยวถามพี่บัสสิ ไม่ตกเหรอพี่บัส ฝนไม่ตกเหรอกล้ามา เหรอ เหลือเชื่อเนาะ แต่เบอร์ดำอยู่บ่ตกเดียก เหรอ เหรอ โอ้ ไม่ตกเหรอ อ๋อ ไม่ตกครับผม พี่บัสบอกไม่ตกนะ ก็เหลือ อ๋อ ฟ้าฝนคงน่าจะเต็มใจให้แล้วมั้ง โอเคครับ เดี๋ยวจบคลิปในแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย.